ในวันเวลาที่พร้อมกันนะครับ ซึ่งในส่วนของผมเองก็มีหน้าที่นะครับที่จะนำข้อเสนอแนวคิดในส่วนของรัฐมนตรีคลังของประเทศอาเซียนนะครับที่ได้นำเสนอผ่านผมมาเพื่อไปนำเสนอต่อ ประเทศชั้นนำในกลุ่ม G20 แล้วก็จะนำข้อสรุป จากการประชุมในช่วงอาทิตย์หน้านะครับกลับมานำเสนอให้กับรัฐมนตรีคลังประเทศอาเซียนได้รับรู้พร้อมกันนะครับในการประชุมที่จะเกิดขึ้นที่เมืองเชียงใหม่นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือโดยสรุปนะครับตัววาระสำคัญของการประชุมที่เรามีหน้าที่จะจัดขึ้นนะครับในฐานะประธานอาเซียนในช่วงวันที่ 6-9 เมษายนที่จะมาถึง เพราะฉะนั้นผมก็ขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะ เชิญชวน พี่น้องชาวไทยนะครับ รวมไปถึงโดยเฉพาะนะครับพี่น้อง ชาวชลบุรีชาวพัทยานะครับที่จะ ติดตามผลการประชุมแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะ เจ้าภาพที่ดีนะครับครั้งที่แล้ว2ครั้งที่แล้วที่มีการจัดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรัฐมนตรีคลังที่ภูเก็ตหรือในส่วนผู้นำสูงสุดที่ชาวพัทยาชาวหัวหินนะครับ ก็ประสบความสำเร็จเกิน เป้าหมายที่ได้กำหนดไว้นะครับแล้วก็ส่งผลในเชิงบวกอย่างมากทั้งในแง่ของผลการประชุมเองนะครับต่อการดำเนินการทางนโยบายของทุกๆประเทศร่วมกันและผลในเชิงภาพลักษณ์ของประเทศนะครับที่ได้ส่งออกไปสู่สายตาชาวโลกนะครับสร้างความเชื่อมั่น ให้กับประเทศไทยให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยแล้วก็ทำให้ บรรยากาศนะครับในการทำการค้าการขายการลงทุนของเรากลับเข้ามาสู่สภาวะปกติ เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งนะครับที่ประเทศไทยจะแสดงให้ชาวโลกได้เห็นนะครับว่าเรามีความพร้อม ที่จะเดินหน้าต่อไปทั้งในส่วนของทางการเมืองและในส่วนของทางการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ในฐานะที่ประเทศไทยเราเป็นประธานอาเซียนในปีที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเราก็จะออกไปแสดงบทบาทได้เต็มที่นะครับในการที่จะ ช่วยเสนอแนะแนววิธีในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจทั้งโดยท่านนายกรัฐมนตรีท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและ โดยกระผมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังขอบคุณครับ เชิญครับ
การร่วมมือกันในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของอาเซียนนะครับจะร่วมมือกันยังไงหมายว่าเส้นทางก็คือเชื่อมโยงกันระหว่างอาเซียนร่วมทางอากาศแล้วก็มีการลงทุนให้มันเชื่อมโยง
คือครับ ทุกแนววิธีนะครับคือก็มีหลายรูปแบบเดี๋ยวทางสสคคงสามารถที่จะนำเสนอในรายละเอียดได้นะครับแต่ก็มีการออกแบบในลักษณะของ กองทุนนะครับที่จะลงทุนใน โครงการ สาธารณูปโภคไม่ว่าจะเป็นการขนส่งหรืออื่นๆนะครับที่ส่งผลในเชิงประโยชน์ร่วมกันให้กับประเทศอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางถนนเส้นทางรถไฟนะครับหรือเส้นทางเดินเรือหรืออื่นๆนะครับที่คิดว่า เป็นประโยชน์ที่ไม่ได้ เกิดขึ้น เพียงแค่กับประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับแต่เป็นประโยชน์ในการยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของอาเซียนโดยรวมนะแล้วก็อย่าลืมนะครับว่า ตรรกะหรือที่มาพื้นฐานของแนวคิดนี้เนี่ยก็คือ เงินสำรองนะครับของประเทศ เอเชียโดยรวมรวมถึงประเทศอาเซียนด้วยเนี่ยนะครับมีจำนวนมากแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆ แทนที่เราจะอาศัยกลไก ที่ตอนนี้ก็ประสบปัญหานะครับในอดีตก็คือการนำ เงินทุนสำรองที่สะสมจากการขายของมากกว่าการซื้อของพูดง่ายๆนะครับของประเทศในเอเชียโดยรวมเนี่ย ผ่านไปสู่ ประเทศทางตะวันตกแล้วก็ให้ประเทศทางตะวันตกนำเงินส่วนนั้นกลับมาซื้อสินค้าของเรานั้นเราก็มีความคิดนะครับว่าน่าจะลัดขั้นตอนด้วยการจัดสรร เงินทุนสำรองบางส่วนนะครับของประเทศเอเชียด้วยกันเนี่ยเพื่อลงทุนในเอเชียโดยตรงนะครับ ซึ่งก็เป็นการลดต้นทุนเป็นการที่จะ พึ่งตนเองนะครับแล้วก็เป็นการสร้าง เสถียรภาพนะครับทั้งในแง่ของการเงินและการลงทุนให้กับประเทศเอเชียโดยรวมได้เพิ่มขึ้น
การลงขันเป็นกองทุนในแง่การลงทุนเนี่ย
เดี๋ยวรายละเอียดถามสทคแล้วกันครับ
แต่จะเป็นคนละส่วนกับ CMI ใช่ไหมครับ
โอ้แน่นอนครับอันนั้นเป็น CMI นั้นเป็นเรื่องของ การสมทบในเรื่องของสภาพคล่องนะครับมันคนละเรื่องกับในเรื่องของการลงทุน
Asian Bond Fund เป็นตัวเดียวกับ Asian Bond Fund ไหมคะ
ก็คนละตัวอีกครับ อันนั้นเป็นเรื่องของการออกพันธบัตร ร่วมกัน อันนี้เป็นในรูปของ Infrastructure Fund
แหล่งเงินมาจากไหนครับ สำหรับประเทศไทย
อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้สทค ชี้แจงในรายละเอียดนะครับแต่ว่า โดยรวมๆนี่มันก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้รูปแบบไหนนะ ผมคิดว่ารูปแบบที่เป็นไปได้มากที่สุดก็อาจจะเป็นรูปแบบที่ดำเนินการผ่านธนาคารพัฒนาเอเชียนะครับก็คือ ADB ซึ่ง จะ อาจจะออกในรูปลักษณะคล้ายๆกับเชียงใหม่นะครับก็คือเป็นตัวสัญญาใช้เงินอะไรประมาณนั้นนะครับเป็นแล้วก็มีการเบิกจ่ายในกรณีที่มีการลงทุนจริงนะครับแต่เดี๋ยวให้สทคได้มีโอกาสชี้แจง
งั้นถามเรื่องความปลอดภัยนิดนึงค่ะ คือช่วงนี้คือเสื้อแดงค่อนข้างมีการชุมนุมเยอะมาก แล้วก็พัทยาเนี่ยอาจจะเป็นพื้นที่ที่
ครับ
ก็ไม่ได้ปลอดภัยเท่าหัวหิน ตรงนี้ในแง่ของการประชุมทั้งรัฐมนตรีคลังอาเซียน ตรงนี้เรามีการเตรียมความพร้อมยังไง หรือมีการประสานยังไงเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในเรื่องนี้คะ
ครับก็เป็นหน้าที่ของฝ่าย ที่ ปกครองนะครับที่จะดูแล ฝ่ายทางด้านความมั่นคงนะครับที่จะดูแลในเรื่องนี้แต่ก็มีการประสานงานกันอย่างใกล้ชิดความจริงการประชุมในส่วนของรัฐมนตรีคลังเนี่ย ก็ถือเสมือนเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมของผู้นำสูงสุดนะครับเพราะว่ามีความต่อเนื่องแล้วก็ ในเกือบทุกกรณีในการประชุมผู้นำสูงสุดเนี่ยรัฐมนตรีคลังของแต่ละประเทศก็จะเดินทางมาร่วมประชุมอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นฝ่ายมั่นคงก็ มีมาตรการและนโยบายในการดูแลทางด้านความปลอดภัยครอบคลุมไปถึงในส่วนของการประชุมของรัฐมนตรีคลังด้วย
ได้มีท่านเองได้ในฐานะเป็นประธานในฝั่งของคลังค่ะได้มีการหารือกับทางฝ่ายมั่นคงไหมคะฝ่ายมั่นคงไหมคะว่ามีความกังวลหรือมีปัญหายังไงหรือมีอะไรที่เรากังวลมากขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าความร้อนแรงมันแตกต่างจากช่วงที่ผ่านมา
คือ มีครับมีการประชุมกันต่อเนื่องแต่ผมก็อยากจะเรียนด้วยนะครับว่า มันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับเพราะว่าเดิมทีก็ทราบกันอยู่นะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ย เราก็อยากที่จะจัดการประชุมในลักษณะนี้เนี่ย ในพื้นที่ที่มีความหลากหลายแล้วก็ครอบคลุมถึง พื้นที่ที่ พื้นที่อื่นๆนะครับในอาณาเขตประเทศไทยด้วย แต่เนื่องจากความกังวลในเรื่องของความปลอดภัยก็ทำให้เราต้องจำกัดพื้นที่นะครับในการประชุม ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตบ้างพัทยาบ้างพัทยาก็จัดมาแล้วในส่วนของการประชุมของรัฐมนตรีกลาโหมนะครับหรือชะอำหัวหิน จริงๆ ถ้าถามผมนะครับเราก็อยากจะไปจัดที่เชียงใหม่เราอยากจะไปจัดที่ขอนแก่นเราอยากไปจัดที่อื่นด้วย แต่เนื่องจากเราก็ต้องให้ความสำคัญในแง่ของความปลอดภัยให้กับแขกจากต่างประเทศของเรา และผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นต่อภาพลักษณ์ของประเทศมันก็เป็นตัวบังคับนะครับให้เราต้อง จำกัดสถานที่อยู่ ในพื้นที่ที่เราคิดว่าควบคุมในเรื่องของความปลอดภัยได้มากกว่าตรงนี้ก็เป็น